แต่โตหนังสือกันใหญ่ๆบ่เฮ็ดสอนจังได๋
บ่าวลาวอวยไทยไส้แตกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาเบิ่งฟังนี่ไอ้ทองเอ๋ยนี่ฟังนี่ไอ้
เออโถ่อันนี้
ต่างจังหวัดได้นี่
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดอยู่พระนครบ่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ
มีเส้นฝั่งด้าน้ซ้ายเชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลขเก้าฝั่งทิศตะวันตกนะมาจากทางบางบัวทองนี่ไอ้
มาทะลุกันอยู่นี่เห็นบ่
เนี่ยรู้กันบางนี่เห็นบ่นี่นี่เอานี่ไอ้ทางออกไอ้ทางออก ไอ้ทองเอาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ทางออกนี่
ทางออกติ อ่าถูกอุ้ยป้ายป้ายแถวนี้เขาบ่ทันได้เปิดเนาะ เขายังปิดไว้เด้
ยังบ่ทันเปิดใส่ได้ไอ้
เขายังปิดไว้เว้ยเฮ้ย
นี่ไอ้นี่ไอ้ตรงไปจะไปเชื่อมต่อ อ่าถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งจะมุ่งหน้าไปสระบุรีวังน้อยพระนครศรีอยุธยานี่ไอ้ถ้าตรงไป
บ่แม่นติ
แม่น
ป้าถนนแถวนี้คือใหม่แท้
ไม่ตัวไอ้เพิ่นสามแซมตลอดทุกเวลาได้ปรับปรุงตลอดทุกเวลานี่ไอ้เฮาสิสายไปจะไปเชื่อมต่อ ถนนหมายเลขหนึ่งเพื่อจะมุ่งหน้าไปไปกรุงเทพไปบางบัวทองไปเชื่อมต่อกับทางวงแหวนกาญจนาหมายเลขเก้าด้านทิศตะวันตกของเมืองไทย
แม่นบ่
แม่แล้วยังไปเชื่อมต่อเส้นทางหมายเลขสามสิบสองเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปอย่างภาคเหนือของประเทศไทยได้
บ่โทเบิ่ง ถนนนี่ไปทะลุปลอดโปร่งทางใดก็ไปได้ทางนี้ก็ไปบางบัวทองก็ได้แม่นบ่
ไปได้ตัวไอ้
ปาโธ่
ไปบางบัวทองปทุมธานีออกไปเชื่อมต่อบางแคออกไปเชื่อมต่อดาวคะนองไปเชื่อมต่อเดเบิร์ดแล้วไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์กาญจนาหมายเลขเก้าด้านทิศตะวันตกของเมืองไทยเป็นเส้นทางวงแหวนรอบกรุงเทพได้
ได้เบิด ปาด
เจ้าเบื้องป้ายเจ้าเบื้องป้าย
ปูนปลายบักใหญ่ๆบ่เลิกบ่ล่าเลย
เอ้ย
โอ้ ยเห็นแบบชัดเจนเลยแบบบ่ลงเลยนะ มานี่ เพราะว่ามันใหญ่เห็นชัดเจนชัดแจ๋วเลยโอ้โหสุดยอดอีหลี
นี่นี่นี่ทางออก
พูน
หนึ่ง เอ เห็นไหม
โอ
ทางออกหนึ่งบี
้
ไปเชื่อมต่อกาญจนาหมายเลขหนึ่งคือไปเชื่อมต่อพหลโยธินหมายเลขหนึ่งคือกันไอ้
กรุงเทพ แม่นติ
ตรงไปนะเห็นบ่ไอ้ไปเห็นบ่นะ
ป๊าด
ไปสระบุรีวังน้อยตรงไปนะ ด้านซ้ายนี่ไปเชื่อมต่อบางบัวทองกรุงเทพอยุธยา
โอ้แต่ว่าเราเลี้ยวซ้ายเนาะ
เขาสายจะไปทางภาคเหนือได้
โอ้เราไปทางภาคเหนือ
แม่นประตูสู่ภาคเหนือนครสวรรค์
โอ้
นี่มาเบิ่งความอลังการฟังนี่ไอ้ท้องเออเห็นบ่ฟังขวามือเห็นบ่
อ้าโทษหน่อยอันนี้เป็นขาขึ้นนะยังมีแบบ ซองเส้นเลย
อ้าสุดยอดบ่
สุดยอดอีหลี
ไปเชื่อมต่อถนนเส้นเดียวกันนะไอ้กาญจนามาเชื่อมต่อกับพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นถนนที่ขึ้นไปภาคเหนือเชียงรายเนี่ย
โอ้ อ๋อโถเบิ่งถนนหนทางตั้งมันแยกทำไมมันหลายเอาแท้เอาว่า
นี่นี่นี่นอกจากเชื่อมต่อกับทาง ถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นยังเป็นจุดเชื่อมต่อ ทางด่วนระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก พร้อมได้อ้าย
ปะโถไปได้เบิด
ไปได้เบิด
ทะลุเบิดโอ้ย
สุดยอดไว้
สุดยอด
นี่แหละเมืองไทยนี่แหละประเทศไทย
โอ้โห
นี่แหละประเทศที่กำลังพัฒนา
ขนาดถนนนี่นะกว้างเลยก็ หลายเลนหลายเส้นรถก็ยังหลายยังบ่พอใส่ยังบ่พอแล่น
เอ้า ยังบ่พอใส่อ้ายเอ้ย
เออ
อยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องเอ๋ยเอามื้อนี้บ่าวบกกับบ่าวทองจะพาท่านผู้ชมขับรถไปเชื่อมต่อ กับถนนหมายเลขสามสิบสองนี่อ้าย
ถนนหมายเลขสามสิบสอง
แม่นแล้ว
ปะ โธ่
ถนนหมายเลขสามสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรจุดเริ่มต้นจากนี่อ้ายทางแยกต่างระดับบางปะอินไปสิ้นสุดอยู่ที่ แยกมโนรมชัยนาทได้อ้าย
ไปสุดอยู่ชัยนาทบ่
แม่นเดี๋ยวสิพาอ้ายไปเบิ่งนี่ถนนหมายเลขหนึ่งแล้วสิพาอ้ายไปเชื่อมต่อกับหมายเลขหนึ่งอีกเด้ โดยจะ อ้อมไปทางผ่านไปทางถนนหมายเลขสามสิบสอง
โอ้
ว่าถนนหมายเลขสามสิบสองนี่กับไปชัยนาทพร้อมได้อ้าย
มันหลายเส้นหลายสายไปทางใดก็ได้โอ้
โอ้ยนี่นี่นี่เอา
ยให้เลือกใส่ให้เลือกไป
นี่นี่นี่
ความสะดวกความสบายนี่คือถนนเมืองไทยเด้อ
อ่อนซ่อนบ่
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนแฮง
อ่อนซ่อนนี่แปลว่าจังไหน
ว้าย มันก็จักสิว่าจังใดล่ะเนาะอ่อนซ่อน
เอ้าว่าจังไหนก็ว่าที่ไหนมีคนถามมีคนสงสัยได้
จักหน่อยก็สิว่าเฮาอวยอีกอันนี้บ่แม่นอวยเดะ
อวยใส่แตกอีกแล้วเจ้า
เออ นี่อันนี้ของจริงของแท้เด้อันนี้ออนซ่อนก็คือว่าโอ้โห
เอา
มันถึงขนาดนี้นะบ่ถนนหนทาง
อันนี้ถนนหมายเลขหนึ่งอ้ายสิมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพไปบางบัวทองเชื่อมต่อไปทางบางบัวทองได้แล้วถนนหมายเลขหนึ่งนี่จะเชื่อมต่อไปถนนหมายเลขสามสิบสองเจ้าเบิ่งนี่
อ๋อถูกเขา
นี่ขึ้นไปนี่อย่าพาป้า
เขาสิขึ้นสะพานบ่นี่
ขึ้นสะพานเพิ่นสร้างใหม่นี่เนี่ย
ปะโธ่เบิ่งเอานี่
ปกติแล้วก่อนหน้าไปใส่เส้นทางฝั่งนั้น มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ไอ้ทอง
โอ้มันมีสองเส้นนะว่าสะพานเนี่ย
หลายสองเส้นทางไอ้ทอง น
ปวดี่ปะ
ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสอง
โธ่ เบิ่งเอานี่
เป็นยังไงเป็นยังไงปอ้
โอ พี่น้องเอ้ย มองนี่ก็หลายหลายถนนหนทางก็ได้
อ่าเพิ่นสร้างอีเดียล้อได้ไงนักพัฒนาอีเดียประเทศไทย
เออ อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะนี่
นักพัฒนาเมืองไทยเชื่อมต่อลงไปถนนหมายเลขสามสิบสองเลยไอ้
เออ ปะโธ่
โอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ฝั่งด้านซ้ายเชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลขเก้าฝั่งทิศตะวันตกนะมาจากทางบางบัวทองเลยไอ้
มาทะลุกันอยู่นี่เห็นบ่
เนี่ยรู้กันบางนี่เห็นบ่นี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 ่
โอ้ทางซ้ายนี่ก็มามาทางอ่าบางบัวทองกันบ่
แมนมาทางบางบัวทองแมน
บางแยกบางบัวทอง โอ้ก็สิมาทะลุอยู่นี่
แมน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 นี่
โอ้ยเขา วิศวกรนี่ เขาเฮ็ดคักอีหลีเนาะ
คักบ่อ้าย
ไปทางใดก็ทะลุกันคือเก่าโอ้โหนี่แหละ
คักบ่อ้าย
คักอีหลี
โอ้โห
นี่แหละความสะดวกความสบายให้เลือกใส่ให้เลือกไป ไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็ทะลุได้ทุกจังหวัด
อันนี้ถนนหมายเลขสามสิบสองอันนี้อ้าย
หมายเลขสามสิบสองเลยป่ะ
แม่นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาจะเริ่มต้นนะ ร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะพี่น้องเอ้ยจากจุดนี้ไปฮอดชัยนาท
มันเขาจะไปชัยนาทเขาต้องไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้ใกล้กว่าอ้าย
โอ้
แต่ปกติแล้วก่อนหน้าหลายสิบปีบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ทันมีถนนเส้นนี้เพิ่นก็ไปทางถนนหมายเลขหนึ่งผ่านสระบุรีก่อนเด้อ้าย
โอ้ แสดงว่าถนนเส้นนี้เขาตัดใหม่เขาเฮ็ดใหม่ตอนนี้
ไม่หลายปีแล้ว
เป็นทางลัดตอนนี้
แม่นนะฮะเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะซอกหาเรียกประเทศไทยเพิ่นจะอ่าซอกหาค้นหาเส้นทางเพื่อความสะดวกสบายย่นระยะเวลาของการเดินทางและก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งที่ไปชัยนาทในท่องเอ๋ยนะฮะไปทางบางบัวทองไปทางสุพรรณบุรีได้ได้
คุณนะไปทางใดก็ได้โอ
ได้เบ้ิดนะยังไปทางสุพรรณบุรีก็ได้เส้นทางที่ไปเชื่อมต่อไปทางชัยนาท
ทำไมมันหลายแห้งถนนหนทาง
หลายบ่
หลายหลายอีหลีหลายอีหลีอันนี้นะโอ้ยอมรับว่าเรื่องถนนหนทางนี่คอยว่านะเมืองไทยนี่น่าจะติดอันดับเด้อ
โอ้โห
ว่าไปทางใดก็ได้เด้มันบ่แม่นสิทางเส้นเดียวไปคอรอเด้อันนี้มันหลายเส้นหลายทางไปทางใดก็ได้ให้เลือกใช้ให้เลือกบริการว่าตัวใดมันสิประหยัดเวลาตัวใดสิฮอดไว
นี่ อ้าว อ้าวว่าซั่นบ่อ้าย
แม่น
เอานี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าบ่าวบัวกับบ่าวทองมาเห็นความเจริญของถนน
แม่น ความเจริญของถนน
เอาจังซี่อ้ายเอาจังซี่
ความ พัฒนา
ข้อยถามเจ้าจากใจเจ้าเลยนะ
อ่ะ
เป็นหยังเจ้าคือมักถ่ายถนนแท้กับถนนธรรมดาสำหรับคนไทยแต่เจ้าคือเวอร์ว่าอลังการแต่เป็นหยังเจ้าคือมักถ่ายถนนแท้
แต่ว่าไอ้คนไทยเขาสิว่าเป็นถนนแบบธรรมดานะสำหรับบ่าวทองนี่มันบ่แม่นธรรมดาเดะนี่มันมันอีหลีอลอนี่แหละเอาแท้เอาว่าเดะ
เอ้า เป็นหยังคือบ่ธรรมดา
มันใหญ่แล้วก็มันกว้างแล้วก็มันสะดวกมันสบาย
เอาเจ้าบ่เคยเห็นถนนใหญ่กว้างสะดวกสบายแบบนี้บ่
มันบ่เดะอันนี้เห็นแต่อยู่ประเทศไทยเดะเห็นแต่อยู่ประเทศไทยแหละถนนมันใหญ่มันกว้างมันสะดวกมันสบาย
เอ้าเจ้าเห็นเจ้าเห็นประเทศไทยขนาดนี้แล้วเห็นไปไปประเทศอื่นแล้วสิบ่บินเลยบ่เจ้า
ว่าจักแหล้วประเทศอื่นบ่บ่เคยไปบ่ได้บ่บ่เคยอยู่เดะอันนี้อยู่ประเทศไทยเดะข้อยอยู่ประเทศไทยเดะนี่
ว่าซั่นบ่
แม่นแต่ว่าประเทศอื่นบ่รู้บ่ได้ไป
มีบางคนเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยเจ้าไปอเมริกาเจ้าสิบ่บินได้เหาะได้บ่เห็นเมืองไทยยังอลังการขนาดนี้อเมริกาสิขนาดใดโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากจะบอกเลยว่าส่วนตัวแล้ว คงสิมีโอกาสได้มาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะจากจุดที่เราบ่เคยเห็นจากจุดที่เราบ่สัมบ่ได้สัมผัสเรามาได้เห็นกับหูกับตาบ่คิดว่าสิได้มาเองเห็นเองกับตัวจริงโดยสายตาจริง
แม่นแม่นแม่น แม่น
กะต้องตื่นเต้นเป็นความอลังการส่วนว่าความตื่นเต้นอื่นเห็นประเทศอื่นไปอาจจะเป็นอีก
อีก
บทบาทหนึ่งหรือว่าเป็นความตื่นเต้นอีกตื่นเต้นหนึ่งและเป็นความอีกแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งเพราะว่าบ่คือกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประเทศไทยบ่คือประเทศไผและบ่มีไผมาคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยมีหลายอย่างแน่นอนขอบอกขอบอกบ่าวทองเอ๋ย
แม่น แม่นแม่นแม่น แม่นเพราะว่าคันคันคันสิให้เปรียบเทียบประเทศอื่นเพราะว่าบ่ได้ไปเด้อย่างอเมริกาเอยยุโรปเอยบ่เคยไปแต่ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ต่างประเทศก็คือประเทศไทยแหล้วอันนี้ต่างประเทศคือกันเด้สำหรับบ่าวทองนะ
ต่างประเทศสำหรับเฮาเนี่ยเท่าเอ๋ยนะฮะสิบอกว่าประเทศไทยบ่อลังการเดี๋ยวเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ยนะฮะซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยตอนนี้ประเทศไทยอันดับหนึ่งของโลกแล้วด้านการท่องเที่ยว
แม่น อลังการเด้ แม่น
มีฝรั่งต่างชาติแล้วมีหลายคนอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยอยากจะมาสัมผัสให้เห็นกับหูกับตาถ้าบ่เชื่อลองไป
แม่น
search เบิ่งตามข้อมูลตาม Google ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยบอกได้ว่าอันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหตอนนี้จะทะลุสามสิบห้าล้านคนแล้วนักท่องเที่ยวมาเบิ่งถนนมาเบิ่งถนน
แม่น เอ้า
นี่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 อยุธยาอ่างทองนครสวรรค์สุพรรณบุรีชิดซ้ายวาสันนะครับพี่น้องครับเฮ้ยนี่ขนาดทางทางบ่แม่นทางด่วนเนี่ย
อ่า
ขนาดบ่แม่นทางด่วนกับซ้ำทางด่วนเนี่ย
แม่นเบิ่งนี่อันนี้บ่แม่นทางด่วนเด้ทางธรรมดาปกตินะก็เหมือนกับทางด่วน
และสิบอกอีกอย่างหนึ่งนะทางนี้บ่ได้เสียค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางเนี่ย
แม่นนี่มันดีกว่าทางด่วนอีก
นี่ฝั่งขวานี่เฉพาะแซงเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเด้อเนี่ยแล้วก็เมื่อแซงแล้วเห็นปลอดภัยแล้วเข้าทางด้านซ้ายทันทีเลยพี่น้องเอ๋ยนี่
ปาโถป้ายก็หลายเติบอยู่เด้
ทางธรรมดาเด้อเนี่ย
แม่นทางธรรมดารถก็หลาย
เดี๋ยวสิพาอ้ายไปล่าพี่น้องอยู่ที่อยุธยากันแล้วกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ป่ะป่ะ
ไป
นี่คือเมืองใหญ่เนี่ย
ปาโถ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตัวใหญ่สมควรเด้
โอ้โห
แต่ก่อนย้อนเมื่อสิบปีหลัง
ตั้งแต่ใหญ่
นั่นแหละเที่ยวเฮ็ดงานแถววังน้อยแถวอยุธยา
แถวนี้บ่
แม่นไม่ได้เที่ยวเอาได้แต่ละมื้อเพราะว่านั่งรถปิกอัพกับอ่าลูกพี่
โอ
เพราะว่าเพิ่นพาเที่ยวเด้
้ โอ้ว่าสันบ่อยเว้ย
เที่ยวทุกมื้อเพราะว่าที่พักที่นอนพุ่นแหละอยู่แถวบางใหญ่บางบัวทองพุ่นแหละ
มาฮอดพี่น่ะ
แม่น
โอ้เอาจังซี่เอาจังซี่ข้อยเห็นเจ้านาย คือจังอ่อนซ่อนแท้กับป้ายบอกทางนี้เจ้าเบิ่งนี่อ้ายทางธรรมดา
มันสิบ่ให้อ่อนซ้อนจั่งใด ป้ายก็ เฮ็ดใหญ่กะเดียกะดอบ่เด้อบ่ล่าแบบชัดเจนชัดแจ๋ว
โอ้โห
ไปแบบบ่หลงบ่ลืมนะเห็นป้ายนี่ก็โอ้โห เห็นป้ายแล้วก็สิไปทางใดก็แบบ มันมีอ่าลูกศรบอกลูกศรชี้ แต่โตหนังสือก็ใหญ่ๆบ่ให้สอนจั่งใด
บ่าวลาวอวยไทยไส้แตกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาเบิ่งฟังนี่ไอ้ทองเอ๋ยนี่ฟังนี่ไอ้
เออโถ่อันนี้
ต่างจังหวัดได้นี่
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดอยู่พระนครบ่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ
มีเส้นทางพร้อม
้
นี่มีกล่องพร้อมนี่
กล้องก็มีเบิ่งตีถนนหนทาง มี โอ้มีหลายเส้นหลายทางคือกันได้ขนาดอยู่ต่างจังห้วัดได้นี่
เอ ยลอยฟ้าเนี่ยลอยฟ้าเนี่ยนี่
ลอยฟ้าได้นี่ ทางลอยฟ้าได้นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยออนซ่อนถนนเมืองไทยไม่อยู่ตลอดเวลาไอ้ทองอย่าเบิ่งที่นี่
เออ ไม่ไม่หมาดหมาดเลยโอ้โหขนาด
อ๋อ
เส้นนี้เป็นเส้นเก่าเส้นเดิมเด้ยังใหม่คือเก่า
นี่แหละเคยสงสัยไม่อยู่ตลอดเวลาถนนหนทางเมืองไทยนี่แล้วพี่น้องเอ้ยถ้าบ่อยากถือค่าปรับใบสั่งหอดบ้านต้องเบิ่งกล้องสังเกตกล้องพี่น้องเอ้ยนะปฏิบัติตามกฎจราจร
โอ้กล้องหลายโตเด้ เออหลายโตเด้กล้อง
โอ้ยทางใหม่ถนนใหม่พี่น้องเอ้ยบ่าวท้องออนซ่อนบ่
ออนซ่อนลาดยางอย่างดีแบบนิ่มนวลนะโอ้โหอันนี้เป็นถนนเก่าแบบถนนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมมันมันคือใหม่ตลอดว่ะ
นะเห็นบ่อ้ายเห็นบ่อ้ายประเทศไทยนี่แหละสิ่งที่อยากนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาประเทศนักพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดที่เห็นสำรวจนะนี่เจ้าลองเอาแก้วแก้วน้ำมาวางไว้หน้ารถไอ้ทองบ่คว่ำเลยนี่
เออ แม่ บ่ความบ่ความเพราะว่ามันโอ้โหความมันดีนะ
อ่า บ่มีหลุมบ่มีบ่อพี่น้องเอ๋ยนะโอ้เอ้าไอ้ทองเอ๋ยเดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปวิดีโอฝากพี่น้องอีกท่านนึงกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
แม่น
ก่อนจากนี้ไอ้ทองมีหยังอยากฝากบ่ไอ้
ก็พี่น้องเอ๋ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาเวียกมางานอีกแล้วกับบ่าวโบนะทุกคน
แม่นายแม่
ก็ เห็นถนนหนทางมันงามเนาะมันกว้างมันใหญ่มันตื่นตาตื่นใจคือเก่าเลยพี่น้องเอ๋ยมาเห็นถนนหนทางก็อดใจบ่ไหวก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคันเว้าแล้วก็สิยืดสิยาวเนาะทุกคนก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถูกต้องไอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีโอ้ยท่องไปแล้วไปแล้ว
สำบายดี